สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Me De Channel คลิปต่อไปนี้อาจารย์จะวางไปสูตรเด่นบน ประจำงวดวันที่ หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก่อนที่เราจะไปชมคลิปกัน มาดูคำเตือนก่อนนะคะ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย เท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แนวทางที่ให้เป็นเพียงการคำนวณตัวเลขย้อนหลังทางคณิตศาสตร์ เพราะไม่มีใครทราบล่วงหน้าว่าเลขจะออกอะไร สุดแล้วแต่บุญวาสนาของแต่ละบุคคล ขออวยพรให้ทุกท่านโชคดี จากช่อง Me De Channel โปรดกดติดตามเพื่อท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆจากทางเรา ขอบคุณมากค่ะ เอาคลิปนี้มาดูสูตรเด่นบนนะคะ อาจารย์วางโค้งสุดท้ายบนล่างไปให้เรียบร้อยแล้ว แต่อาจารย์จะเน้นนะสูตรเด่นบนสูตรนี้มีด้วยกันทั้งหมดสองตัว เน้นที่สิบหน่วยนะคะ อันนี้มีความหวังเลยนะคะ ว่าเราสามารถคัดเลือกนะคะ จากที่อาจารย์วางไปให้ทั้งหมดสามชุดจะเหลืออยู่แค่ชุดเดียวที่สวยที่สุดเลยนะคะ ลองมาดูตัวแนวทางของตัวเด่นก่อนนะคะ อ่า เด่นบนนะคะ จะเน้นที่สิบหน่วยนะคะ แล้วก็เราจะใช้ร้อยบนบวกหน่วยบนบวกหน่วยล่างบวกสามคงที่มีค่าเท่ากับ x บวกหนึ่ง เริ่มตั้งแต่งวดที่ออกสอง สอง เจ็ดเลยนะคะ อันนี้เรามาลองวัดดวงดูนะคะ ชุดกดหนักเลยนะคะสำหรับสองตัวบนหรือว่าสามตัวบนก็คือจากสูตรนี้แหละ เอ่อ สอง สอง เจ็ด ใช่ไหม เราจะย้อนไปหนึ่งงวดนะคะ ใช้งวดที่ออกหก แปด เจ็ด แล้วก็สาม หกมาคำนวณตัวสูตร เดี๋ยวใช้ตรงไหนบ้างอาจารย์ดูให้นะคะ หลักร้อยหก หน่วยบนเจ็ด หน่วยล่างหก แล้วก็สามคงที่ หก หก เป็นสิบสองนะ ได้เลขสอง สองบวกหนึ่งเป็นสาม ออกสอง สอง เจ็ดนะ เราจะเอาเฉพาะสิบนะคะ หลักร้อยไม่เอานะคะ เอาสองที่สิบนะ แล้วตรงนี้นะคะ อาจารย์วางให้ก็คือคู่ท้ายนะ สอง สี่ ห้า เจ็ด ถ้าเราได้สองตัวนี้นะ สามไม่มีนะ ในสองตัวนะ สองตัวท้ายนะที่สิบหน่วยไม่มีแนวทางของเลขสามก็ตัดเลขสามออกไป ก็เหลือเลขสองตัวเดียวก็จะเป็นสอง สี่ สอง ห้า แล้วก็สอง เจ็ด ออกมาที่สอง เจ็ดนะคะ คู่นี้เลยก็เป็นสอง เจ็ด เราก็จะได้ชุดสอง เจ็ด ชุดนี้นะ สองกับเจ็ดนี่นะคะ ต่อมางวดที่สอง คำนวณต่อเลยนะ ร้อยบนเลขสอง หน่วยบนเลขเจ็ด หน่วยล่างเลขห้า กับสามคงที่ก็เป็นสิบ เป็นสิบเจ็ดนะ ได้เจ็ดกับแปด ตัวนี้จะเป็นแปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด เอ้ย แปด ศูนย์ หนึ่ง สาม นะคะ ไม่มีเลขเจ็ดนะคะ ตัดเลขเจ็ดออกไป ก็เหลือเลขแปดตัวเดียวนะคะ เลขแปด อยู่ในแนวทางของสิบก็ได้นะคะ หรือว่าใครจะเอาไว้ที่หน่วยก็ได้ สิบหรือหน่วยนะ ได้หมดนะคะ เน้นที่สิบหน่วย มันจะมาที่สิบหน่วยนะ อ่า แต่อันนี้มันมาที่ตัวเบิ้ล เราจับเป็น แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด สาม แล้วก็ แปด แปด แบบนี้นะคะ ท่านผู้ชม มันก็จะได้ชุด แปด แปด นี่แหละ ต่อมานะคะ งวดที่สาม ทำเหมือนเดิมนะ สาม แปด แปด ร้อยบน สาม หน่วยบน แปด หน่วยล่าง หก แล้วก็สามคงที่เป็น เอ่อสามกับแปดนี่เป็นสิบเอ็ด บวกหกเป็นเจ็ดกับสามเป็นสิบได้ศูนย์กับหนึ่งนะมีศูนย์กับหนึ่งอันนี้เจ็ดเก้าศูนย์สองมันไม่มีเลขหนึ่งใช่ไหมมันมีเลขศูนย์งั้นเราจะเลือกเลขศูนย์ไว้อ่ะก็เลือกเลขศูนย์ฝั่งนี้ อ่ะศูนย์ ตรงนี้นะ แล้วมันจะมีอะไรบ้างก็มี เอ่อศูนย์เจ็ดศูนย์เก้าแล้วก็ศูนย์สองเราก็จะได้คู่ศูนย์เก้าคู่นี้ สองตัวนะคะ ศูนย์กับเก้า ต่อมานะคะงวดที่สี่ทำเหมือนเดิม สามศูนย์เก้าร้อยบนเลขสามหน่วยบนเลขเก้าหน่วยล่างเลขเจ็ดแล้วก็สามคงที่เป็นสิบนะสามกับเก้าเป็นสิบสองได้สองกับสามอันนี้ไม่มีเลขสามนะคะมีสองชนที่เลขสองเอาเลขสองไว้ก่อนเลยนะสองออกมาที่สามห้าสองสองตัวนี้ก็สิบกับหน่วยนะก็มาที่หน่วยใช่ไหม หน่วยแล้วเราก็จับเป็นสองสี่สองห้าแล้วก็สองเจ็ดเราก็จะได้คู่สองห้าคู่นี้ ได้สองตัวนะ ต่อมา งวดที่ห้านะคะ แปดกับไอ้สองกับสามใช่ไหมสามห้าสองแล้วก็มาดูร้อยบนเลขสามหน่วยบนเลขสองหน่วยล่างอันนี้ออกสองศูนย์ก็เลขศูนย์มาเอ่อตรงนี้เป็น หกเป็นเจ็ดเป็นแปดนะได้แปดกับค่าแปดกับเก้าอันนี้ไม่มีเลขแปดนะคะมีแต่เลขเก้าเราก็ยึดเลขเก้าไว้ก่อน แล้วมันออกสามเก้าสองใช่ไหมก็ได้เลขเก้านะอันนี้เราก็เอาเก้ามายืนใช่ไหมเก้าหนึ่งเก้าสองแล้วก็เก้าสี่มันก็จะได้คู่เก้าสองนี่ค่ะ สัมพันธ์กันนะ ต่อมานะยกเว้นทำแล้วคำนวณมามันไม่ชนกับสองตัวนี้ไม่เหมือนสองตัวไม่เหมือนสี่ตัวนี้ก็จบเลยนะคะก็แสดงว่าสูตรนี้ก็คู่กันไม่ได้นะ ต่อมาเรามาดูสามเก้าสอง ร้อยบนเลขสามหน่วยบนเลขสองแล้วก็หน่วยล่างเลขหกใช่ไหมแล้วสามคงที่สามก็สามเป็นหกหกกับหกเป็นสิบสองสองก็สองเป็นสี่ได้สี่กับห้าอันนี้ไม่มีเลขห้ามีแต่เลขสี่เพราะฉะนั้นตรงนี้เราก็จะ อัดเลขสี่ไว้ก่อนนะมันก็เป็นสองสี่หกใช่ไหมมันก็เข้าสี่อันนี้เน้นที่สิบหน่วยใช่ไหมแล้วอันนี้เราก็เอาเป็นสี่หกสี่เจ็ดสี่เก้าแล้วก็จะเป็นสี่สี่ด้วยแต่มันออกสองสี่หกก็จะได้คู่สี่หก ที่อาจารย์ใส่สีไว้นี่นะสี่หกนี่อ่ะ ต่อมานะคะ ดูงวดที่เจ็ด สองสี่หก ร้อยบนสองหน่วยบนหกแล้วก็หน่วยล่างหนึ่ง เก้าเป็นสิบเป็นสิบสองได้ได้สองกับสามอันนี้นะดูตรงนี้นะ ไม่มีเลขสามนะคะมีแต่เลขสองอาจารย์ขอเลือกเลขสองไว้ สองนะ นี่อยู่ที่หลักสิบนะสามไม่เอาอันนี้ก็เหมือนกันห้าไม่เอาแปดไม่เอาแล้วก็สามไม่เอาค่าไปอย่างนี้นะ แล้วนี่เราก็มาดูเราเอาสองแล้วใช่ไหมเราก็จะจับเป็นสองสี่สองห้าแล้วก็สองเจ็ดได้สามคู่นี้แล้วก็สองสองตัวมันเองด้วยสองสี่สองห้าสองเจ็ดสองสองออกมาที่สองสี่นี่ค่ะยังเข้าอยู่นะเรามาลุ้นกันเลยนะคะแล้วก็สามารถกดหนักในชุดที่อาจารย์ให้ไปสามคู่นะคะจะได้เป็นคู่ไหนคำนวณเลยนะ คำนวณนะคะมันจะมี เอ่อร้อยบนเนาะ เลขสามนะออกสามสองสี่เอาสามมาแล้วก็เอาหลักหน่วยเลขสี่มาหน่วยล่างสองหกก็เอาเลขหกมาแล้วก็สามคงที่เป็นสิบเป็นสิบหกนะได้หกกับเจ็ดนะคะท่านผู้ชมถ้าเราอิงตัวนี้นะตามจริงเจ็ดก็ใช้ได้นะคะในในตัวสำรองไปแล้วกันถ้าเราเอาตัวนี้เราก็เอาหกมาดูหนึ่ง สาม สี่ หกมันมีเลขหกที่เป็นตัวชนเลขเจ็ดไม่มีนะคะอาจารย์ก็จะตัดตามสูตรไปเลยเจ็ดไม่เอานะคะเพราะฉะนั้นเจ็ดจะเป็นคู่สำรองไปนะคู่สำรองเอาเลขหกเนาะรอผลเลยว่าหกจะมีไหมตรงนี้นะ แล้วตรงนี้ก็คือหนึ่ง สาม สี่ หกใช่ไหม หกชนหกนะมันก็จะจับได้เป็นหก หนึ่ง หก สาม หก สี่แล้วก็ตัวมันเองหก หกตามนี้เลยนะคะ นี่ หก หนึ่ง หก สาม หก สี่แล้วก็หก หกมันจะมีคู่หนึ่งนะหก หก สี่ใช่ไหม หก สี่ตัวนี้หรือว่าหก สาม สาม หกที่เป็นชุดเดียวอาจารย์สอนไปเอ่อได้ชุดเดียวใช่ไหมงวดที่แล้วก็เป็นเอ่อคู่สองสี่นะเป็นคู่ตรงเลยสองสี่นะแล้วมันจะมีไอ้ตรงสี่หกนี่มันได้เป็นหกสี่เป็นตัวกลับนอกนั้นที่เหลือนะตั้งแต่สองเจ็ด แปด แปด ศูนย์ เก้า ห้า สองแล้วก็เก้า สองเป็นตรงหมดเลยมันจะกลับแค่คู่นี้คู่เดียวคู่นี้งวดนี้จะเป็นคู่ชุดสามหกนะก็เป็นเนี่ยสามหก หก สามนี่แล้วกันแล้วก็หกกับสี่ได้สองคู่นี้นะคะท่านผู้ชม ได้ตัวเด่นๆเลยสองชุดนี้และอีกชุดคู่ที่เป็นสี่เจ็ดแล้วก็เป็นสำรองไปเพราะว่าอาจารย์ให้ไปในโค้งสุดท้ายก็คือ มี อ่ามีคู่ สี่เจ็ดใช่ไหม สี่เจ็ด สี่หก แล้วก็หกสามหรือสามหกก็ได้เนาะหกสามนี่ก็ได้นี่มีสามคู่นี้นะ ที่อาจารย์ให้ไปในโค้งสุดท้าย นี่สามชุดนี้ เอ่อชุดเต็งเลยนะก็จะเป็นชุดสองชุดนี้คือสี่หก หรือว่า หกสามก็ได้ อันนี้ก็จะกลายเป็นชุดสำรองไปชุดสำรอง นะ แล้วก็ไม่เหลือบากกว่าแรงก็ลองพิจารณาเองนะสามคู่นี้ หาตัวหนึ่งนะอันนี้จะเป็นคู่ท้ายนะ คู่ท้ายของบนเลยนะคู่ท้ายหาตัวเลขที่ท่านชอบมาหรือจะเอามาไปบวกกับแต้มที่เป็นแต้มสองกับแต้มห้าก็ได้นะ ที่เป็นแต้มสองกับแต้มห้า ถ้าสี่เจ็ดใช่ไหม เดี๋ยวอาจารย์เขียนให้แล้วกันเนาะเป็นจับสามตัวบนเลยนะเดี๋ยวดูเวลานิดนึงโอเคได้อยู่ แป๊บนะ สี่เจ็ด ถ้าเป็นแต้ม สี่เจ็ดใช่ไหมเป็นอันนี้อันนี้แต้มมันได้อยู่แล้วนะสี่เจ็ด เป็นสิบเอ็ดนะก็เป็นหนึ่งสี่เจ็ดถ้าเป็นห้าก็เป็น สี่เจ็ดแล้วก็เป็นสี่อ้าวอาจารย์เขียนผิดนะสี่เจ็ด แล้วก็เป็นสี่ นี่ สองชุดนี้นะเป็นสามตัวบนแป๊บหนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ดนะ ถ้าเล่นแต้มนะ หนึ่งสี่เจ็ดกับสี่สี่เจ็ด ถ้าเป็นสี่หก สี่หก อันนี้สองใช่ไหม สองกับห้า สองสี่หก แล้วก็เป็นสี่หกใช่ไหม เป็นสิบเป็นห้าสี่หก นี่ แล้วก็หกสาม เก้าสิบเอ็ดสิบสองก็สาม เป็นเบิ้ลนะ เก้าสี่สิบเอ็ดสองแล้วก็เก้าสิบเอ็ดสองสามสี่ สิบห้าหก มันจะเป็นแบบนี้เลย นี่แหละ ถ้าใครจะจับสามตัวสามตัวเลขนี้ แล้วไปแล้วเด่นที่เด่นสุดๆเลยคือชุดนี้แหละ สองสี่หกมันออกไปแล้วนะคะท่านผู้ชมสองสี่หกไปแล้วก็จะสวยชุดนี้ชุดเดียว อาจารย์ลองจับกับแต้มให้นะ ตัวนี้เนาะห้าสี่หก อันนี้ก็ชุดสำรองใช่ไหม ไอ้พวกนี้ก็ แล้วแต่ท่านเลยเนาะลองเลือกดู นี่เห็นไหมคะ แบบนี้เลยถ้ามาดูที่ตรงนี้นะอาจารย์ฝากช่องนิดนึงนะ นี่ช่อง Me De Channel นะคะสองชุดบนเนี้ยกู๊ดเลยนะคะท่านผู้ชมก็คือดีมากเลยนะถ้าเกิดมันเดินจริงนะตามกับหกนี่ก็จะมีหกสามหกสี่อันนี้คู่ตัวท้ายนะถ้าใครเอ่อชอบตัวไหนก็เอาไปรูดได้นะคะดึงไปสักชุดหนึ่งนะไม่ต้องหว่านแหนะคะระหว่างหกสามก็หกสี่หกสามก็มีคู่นะตรงๆในชุดเดียวนะสามหกหรือว่าหกสามแล้วหกสี่ก็เหมือนกันนะคะท่านผู้ชมแล้วก็มี สี่เจ็ดสี่หกแล้วก็หกสามนี่แหละสำหรับงวดนี้ เป็นตัวเลขคาดหวังนะคะคาดหมายของอาจารย์เดี๋ยวลดหน้าจอให้เห็นทั้งหมดเลย นี่ มันมีชุดสองตัวบนกำกำหนดไว้ให้แล้วก็กำลังเดินระยะไม่ได้ยาวมากนะคะท่านผู้ชม เอ่อแปดงวดเก้างวดมันไม่ได้เยอะนะคะมันมีโอกาสเดินได้อีกนะ ประมาณนี้เลยเนาะ แคปหน้าจอไว้แล้วก็ฝากไว้พิจารณาหลังจากที่อาจารย์สรุปไปแล้วที่สามชุดนี้แหละ บางท่านก็ชอบที่สี่เจ็ดบางท่านก็ชอบที่สามหกหกสามบางท่านก็ชอบชุดสี่หกแต่อาจารย์คิดว่าเนี่ยสองชุดนี้จะดังกว่าตัวนี้แหละ หกสามกับสี่หกเนี่ยดังแน่นอนค่ะอาจจะ อาจจะเสี่ยงโชคไม่ได้ด้วยซ้ำไปอาจจะมีการอะไรก็แล้วแต่เนาะไปพิจารณาด้วยตัวเองแล้วกันเนาะอาจารย์ทำเต็มที่ขอให้ทุกท่านนะเสี่ยงโชคอย่างมีสตินะคะ มันไม่มีอะไรแบบว่าคล้ายๆเหมือนอะไรจีรังยั่งยืนเนาะ ตามที่อาจารย์วางให้ในโค้งสุดท้ายนี่นะคะท่านผู้ชมมันจะมีเนี่ย ตัวเลขสวยๆก็คือสี่เจ็ด สี่หกแล้วก็หกสาม ถ้าถ้าสูตรนี้เข้านะสูตรเนี้ยเนี่ย หกกับเจ็ดเนี่ย แล้วถ้าเกิดอันนี้เดินเนาะมันก็ตัวนี้แต่ถ้าไม่คำนึงถึงสูตรนี้ก็สองตัวนี้แหละทั้งหกทั้งเจ็ดเลยนะก็คือสี่หกสี่เจ็ด ที่อาจารย์ให้ไปนี่แหละ สวยที่สุดแล้วที่คำนวณมาได้แล้วก็แต้มแต้มหนึ่งแต้มศูนย์แล้วก็แต้มเก้าได้หมดเลยนะคะ เผื่อใครไม่ได้ดูโค้งสุดท้ายก็ดูตรงนี้ก็ได้วางให้ด้วยอ่ะ สองอันนี้ แนวทางของล่างด้วยก็ได้นะคะ ล่างที่อาจารย์คำนวณไปให้ ล่างนะคะอันนี้ก็คือล่าง นี่หมดนี่เลย ล่างก็จะมีสี่หนึ่งนะสามเก้าศูนย์ห้า สี่สี่เก้าแล้วใครจะจัดสี่แปดก็ได้นะคะแต้มสองนะแต่มันก็เป็นตัวคู่มายากอยู่เหมือนกันแล้วก็มาติดตัวดับขาดล่างอาจารย์ก็ให้แค่นี้ นี่ค่ะ โค้งสุดท้ายล่าง โค้งสุดท้ายบนแล้วก็สูตรที่เราต้องการสอนก็คือสูตรนี้นะคะหกกับเจ็ดลองมาลุ้นกันตัวไหนจะเดินอาจารย์ลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ